Canva กับการท้าทายยักษ์ใหญ่อย่าง Adobe ในโลกการออกแบบกราฟิกเคยเป็นสนามของมืออาชีพ ในการใช้ Adobe Photoshop และ Illustrator Canva ก้าวเข้ามาพร้อมกับคำว่าสัญญาใหม่ นั่นก็คือทุกคนสามารถเป็นนักออกแบบได้แทนที่ต้องใช้เวลานับเดือนเพื่อเรียนรู้วิธีตัดต่อรูปหรือออกแบบโลโก้ Canva ให้กระบวนการนี้ง่ายขึ้นนะคะ คือ drag and drop interface ที่เข้าใจได้เพียงแค่ไม่กี่นาที จุดแข็งของ Canva คือความเรียบง่ายแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายค่ะ ไม่ต้องมีทักษะทางเทคนิคใดๆเลย และมีเทมเพลตจากคลังที่มากกว่า 250,000 แบบ ครอบคลุมตั้งแต่โปสเตอร์ นามบัตร โพสต์โซเชียลมีเดีย ไปจนถึง Presentation แล้วก็วิดีโอสั้น ในด้านการใช้งาน Canva ตอบโจทย์ในยุคดิจิทัลที่ต้องการความรวดเร็วแล้วก็ความสะดวกนะคะ ไม่ต้องมีซอฟต์แวร์ใดๆ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถออกแบบได้จากการใช้งานทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือแม้กระทั่งสมาร์ทโฟน ในขณะที่ Adobe ยังต้องอาศัยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีสเปคสูงเพื่อรองรับการประมวลผลกราฟิกหนักๆ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ Canva แตกต่างนะคะ นั่นก็คือการรวมทุกอย่างไว้ในแพลตฟอร์มเดียว ไม่ว่าจะเป็นกราฟิก ไฟล์เสียง วิดีโอ และแอนิเมชัน